สวัสดีค่ะ วันนี้สาธุ Channel ก็ การ เทศมหาชาติของ ชาวบ้านหนองแขม ตำบลท่าแค อำเภอเมือง จังหวัด ลพบุรี สำหรับภาพนี้ก็เป็นการอัญเชิญพระอุปคุต ซึ่งพระอุปคุตนี่ก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ซึ่งมีอิทธิฤทธิ์คือสามารถที่จะ ต่อต้านกับพวกมารร้ายต่างๆ ในการที่เราจะทำพิธีใหญ่ๆ เราก็มีการอัญเชิญพระอุปคุต และ อัญเชิญน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะได้ไปทำ ประกอบ งานในครั้งนี้นะคะ ถ้าคนเคยอ่านประวัติพระอุปคุตก็คือจะบำเพ็ญบารมีอยู่ใต้ท้องทะเลลึกนะคะ พอเราได้น้ำอันศักดิ์สิทธิ์เราก็ได้แห่ น้ำและพระอุปคุตเข้าปรมพิธี สำหรับที่เราจะเทศ มหาชาติในวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
ครั้งหนึ่งพระธุดงค์ท่านไปในถ้ำนะไป
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
กางกลดอยู่ในถ้ำสี่รูป ในถ้ำนั้นมีนกค้างคาวห้าร้อยแล้วก็เคิมเคิม
สำหรับชาวหนองแขม ส่วนมาก ก็จะเป็นพวกลาวเวียงนะคะ
นะเคิมเคิม
ลาวเวียงนี่ก็หมายถึงว่า
เคิมหลุดขึ้นมาจากถ้ำนะ
เป็นลาวที่อพยพมาจากเวียงจันทน์แท้ๆ
ได้ว่า
ได้มาปักรกราก
สุดสูสังและพระเตกันอย่าง
และมีลูกหลานอยู่ที่นี่
ฟังด้วยดีก็ย่อมให้เกิด เราอยู่ในป่าสมมุติว่าเป็นป่า นะฉะนั้น เราก็จะได้ฟังเทศสวด เทศคาถาพัน รอสักครู่หนึ่งหลวงพ่อท่านทำภารกิจ เอาทายกพร้อมแล้วก็มาได้เลย นะขอให้ทุกคนได้รับพรสิบประการเหมือนนางผุสดีนะ
สำหรับช่วงนี้ก็เป็นการเทศน์พระคาถามหาพันธ์ คำว่าคาถาพันธ์ เป็นคำเรียกชาดก เรื่อง พระเวสสันดรชาดก ซึ่ง แต่งเป็นคาถาภาษาบาลี จำนวน พันบท ซึ่งเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ห้ามผิดพลาดตกหล่น เพราะมันจะเป็นบาป ถ้าใคร ได้ฟังครบ ก็จะเป็นบุญเป็นกุศล
นั่งเฝ้ากันด้วยนะ
มหันตินเทวเตกตังปาปังนะเม
บ้านหนองแขมเราก็มีวิธีแห่ข้าวพันก้อน
อะวังเตปิยาปุญญาตเตปริกินะวะเยนะ
ในงาน เทศมหาชาติในครั้งนี้ด้วยนะคะ
เอวังวัฏามิหังสติเกมรณังตุวิหังวินาภาวุปติติปฏิกันหาหิ
ก็ คิดว่า ครบ
เมเอเตวเรตตาภเวตโตติวรันเตเมอตุตกะนุตานิปิยรัตตาพันทันเต
ครันสำหรับงานนี้ สำหรับการเทศ
ยะตาตังอันตังนิเวสตินิราธิตานินะขมุนตุยถี
คาถาพัน คาถาพันนี้ก็เป็น
กายคาภิกีปุตตินามนาเมนะตตาอันตังปฏิทังตาพุทธังทัพเพภาวะอาทางยาเจโตธัมมจริตุมิตังปีกาโตติกิติมันตัง
คำเรียก ชาดก เรื่องเวสสันดรชาดก ซึ่ง เป็นแต่งเป็นคาถา ภาษาบาลีจำนวนพันบท
ยะตตินังทเพเมปาระยังอาทายันติยามัจจิมังคังอนุนัตังกติอนุนัต
แล้วก็ ห้ามผิด ห้ามพลาดแล้วก็ตกหล่น เพราะจะถือว่าเป็นบาป เราก็ได้จุดเทียน แล้วก็มีการแห่ข้าวพันก้อน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สำหรับ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
การ เทศมหาชาติครั้งนี้
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ผู้ใหญ่สมใจบุตรมา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ก็ ได้ไปนิมนต์
ทุติย
หลวงพ่อ
นัสสะอันตรายกะโล
มาจากจังหวัดอุทัย ซึ่งก็มีชื่อเสียงในการเทศมหาชาติ
โห
ก็คือหลวงตาแจ่ม บางละจัน
ต
หรือพิ ระอาจารย์บุญเลิศ
สังเว ตัสสา
ส่วนอีกรูปหนึ่งก็คือพระครูอุเทศ
รัญญา ปตากาเรอัตสมปทางคันตวาเว
ธรรมประจักษ์ ก็ เทศกัน ตั้งแต่เช้าจน
สันตรังอุปาสังกวิตวา
กว่าจะเสร็จ ถ้าใครที่ได้
น
ฟังเทศมหาชาติ
หา ระเอยาจิตวาตา
ครบสิบสามกันภายในวันเดียว ก็คิดว่า ได้บุญได้กุศล
แค่ร้อย
ปิดอบายภูมิ
อย่างน้อยเพียงกึ่งนะบางคน นะก็เพิ่ง จะเป็นหนุ่มสาวที่มากเกินร้อย มีน้อยคนเรา บางคนยาวเขา ปฐม มาไว้
วิญญาณ เอาวิญญาณ นั้นอยาก น่ะไม่แจกโรคอยากคอแบ่งงามเด็กให้บางเบา สัญญากรรมเวรนี่เป็น สัง
ทุกข์ เมื่อก่อนเลี้ยงลูกเดี๋ยวนี้เลี้ยงหลานนะจงเร่ง รำพึงนึกถึงสังขารนะ ของญาติโยมนั้นอยู่การน้ำยาว
อย่างยาวแค่ร้อยอย่างน้อยก็กลุ่ม
แค่นั้นเอง
อย่างยาวแค่ร้อย อย่างน้อยเพียงเกิดบางคนนาก็เถิงนะจะเป็นมโนฟ้า ที่มาเกินร้อย มีน้อยคนเรา บางคนย่างเข้า ประทอมน้ำวาย
ปฐมวา ของพระโพธิสัตว์ นะ ผู้สืบราชแม่ชนะ ทาน นับแต่เตชะสุเนมีมาจนมา มาปูจนา วิเว
พระเวสสันดรหนอ กษัตริย์ ต่อจากสิทธา องค์สัมมา ต่อสิทธา องค์สัมพุทธา โอเมน้ำใจ ไม่รวนเร มีองค์ประเทศ ใน ทางทาน
อยากรู้
คือแล้วหนาเอาไปใช้หนี้เขาด้วย
โลกนี้หมายใจใครจะเกิด เป็นลูกของพระบิดาทุกชาติทุกชาติไปพระพุทธเจ้าข้า
กันหาเจ้าเอ๋ย อย่าโกรธพ่อเลยลูก เจ้าจะสะอึกสะอื้นไปทำไม บัดเดี๋ยวนี้เสด็จพ่อ ได้ยกเจ้าทั้งสอง ให้เป็นทางพระชูชกไปแล้ว กันหา กันหาเอ๋ย
เจ้าค่ะพระบิดา
กันหามีอะไรจะสั่งถึงแม่มัทรีหรือไม่
แต่ถ้าไม่มีอะไรจะสั่ง เสด็จพ่อใจร้าย เสด็จพ่อใจดำลูกของตนแท้ๆยังยกให้กับคนอื่นได้ ไม่รักลูกแล้ว กถาขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่าเกิดชาติใดพบใด กถานี้ จะไม่ขอเกิดเป็นลูกของพระบิดาอีกต่อไป
พระเวสสันดร เรื่องจริงญาติโยมทั้งหลาย เมื่อกันหาชาลีสั่งเป็นที่เรียบร้อย องค์เวสสันดรจะได้ พากัณหาชาลี ไปมอบเกิด วันหนึ่งวันใดลูกรักทั้งสองของเรา หาเงินมาไถ่ตัว หรือมีใครใจบุญ ไถ่ตัวลูกรักของเราก็ขอให้ลูกรักของเรานั้น พ้นจากความเป็นทาสของท้าวชูชกจะได้หรือไม่
ได้พระพุทธเจ้าค่ะ
เมื่อชูชกรับปากแล้วเรื่องจริงญาติโยมทั้งหลาย พระเวสสันดร พระองค์ทรงหลั่งน้ำอุทก ให้ตกต้องยังมือพราหมณ์ พระองค์ทรงกล่าวว่า อิทังทานัง ข้าพเจ้าเวสสันดร ขอบริจาคทานอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ ขอให้สำเร็จประโยชน์เป็นเอาถึงไอ้เข้าชูชก อืม นี่อมิตดาหรือใครเนี่ย เหรอหรือว่าอมิตดาโอ้แล้วนี่นะอมิตดาเนี่ยสาธุ
โอ้
แม่แม่แม่ ถามอะไรหน่อย ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว ปีเนี้ย แปดสิบสี่ ปีหน้าระวังหน่อยนะ นะ
ระวังระวังอะไร
ว่าปีนี้แปดสิบสี่ใช่ไหมปีหน้าระวังจะแปดสิบห้านะระวังให้ดีนะแม่
แม่ระวังนะ
เออแปดสิบห้าแน่นอนเลยปีนี้
สาธุสาธุ
แม่บอกว่าตกอกตกใจไปเลยหาละ อุตส่าห์
อ๋อที่ไปตรงนั้นเลยเหรอ
เออ
เป็นไง
เมียเขาสตังค์มาใส่ยามอย่างนี้เลยแล้วก็ไม่รู้ไอ้ข้างหลังมีคนอยู่
อ๋อ
ก็พูดกับโยมอย่างนี้แหละ
ครับ
โยมไปกินมาอะไรมาที่สวยจัง
อืม
มันคว่างแล้วก็หนีนะ
กันสุดท้ายกัณหาชาลีก็ได้กลับ และก็ได้มีการแจกทานให้กับ
ไ
คนยากคนจนในเมือง
ด้หมด ยอมมาติด
สำหรับ
เครื่องกา
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่
ร
พระอาจารย์ได้เทศลา
ถ้าได้ หมดนี
ชาวหนองแข้ม
เป็นไงเป็นไง
ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็ขอขอบคุณ
ถ้าได้ หมดนี
ผู้ใหญ่
้
เป็นไง
สมใจ
คงจะด
บุตรมา
ี
ก็ขออนุโมทนาบุญ
ประเสริฐ หลวงตาแจ่ม
ด้วยนะคะ
พระครูเลิ
ทำ ดีก็ต้องได้สิ่งดีๆ
ศ คงนอนกิน
แต่ขอให้ทุกคนมีความสุข
ไปหลาย วั
สำหรับ
น
ในคลิปนี้
จะจากไป
ก็พอที่จะเก็บ
หัวใจ
สิ่งละอันพันละน้อยซึ่งอาจจะตกหล่นไปบ้างก็ขอ
วา ย วั น จะจาก
ขอโทษเอาไว้
ไป
ด้วยนะคะ
หัวใจ
ถ้าเกิดมีโอกาสหน้าก็จะได้ทำ
วายวัน เอาไว้ อาสหน้า
คลิป ดีๆมาเสนอเพื่อนนะคะ
คอยพบ กันใหม่เด้อคุณโยม ผ่านมาผ่านไป แวะเที่ยวอุทัยบ้างเนอโยมเนอ อย่าให้คอยเกิด ละเมออยู่ที่อุทัย คุณยอมนะทั้งหลาย คุณยอมยา แน่คุณยอมจ้า หมดเวลาแล้ววันจงน้อมคำนับ มารับเอาพรจากอาตมา เสียก่อนสักสี่ประการ
อายุแท้
ขออนุโมทนากับ การบวชเนกขัมมะ ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งมีด้วยกันห้าคน และขอบุญกุศลทั้งหลายจงถึงแก่ท่านทุกคนขอให้มีความสุข คลิปนี้เราก็ ขอฝากเอาไว้แค่นี้นะจ๊ะ จากสาธุ Channel สวัสดีค่ะ